Radio contact with the outside.
เอาละครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Douluo Dalu สับยุทธาจารย์และพวกผม BLACKLiST กันอีกเช่นเคยนะในวันนี้ครับผมก็จะพาทุกคนเนี่ยมาอัพแต้มพรสวรรค์ให้เหมาะกับตัวละคร ซึ่งจะอัพแบบไหนนั้นก็ติดตามรับชมได้เลย และสำหรับใครที่มองหาร้านเติมเกมราคาถูกๆเนี่ยผมก็ขอแนะนำเป็นร้านเติมเกม PowerPay นะ เติมถูกเติมไวปลอดภัย 100%ทางร้านเนี่ยเปิดบริการมาอย่างยาวนานแล้ว เพราะฉะนั้นสามารถ search ไปใน Facebook ว่า POWERPAY หรือว่ากดที่ลิงก์ใต้คลิปก็ได้นะครับผมสามารถไปเติมเกม Douluo Dalu หรือเกม Genshin Impact อะไรต่างๆ ได้เลยนะครับผมที่ลิงก์ใต้คลิป อย่าลืมถ้าเกิดว่าใช้บริการกับร้าน PowerPay เนี่ยกดเลือกสนับสนุนสตรีมเมอร์เป็นช่อง BLACKLiST S1 กันด้วยนะครับผมและอีกอย่าง Discord BLACKLiST S1 เนี่ยสามารถเข้ามาเป็น commu นะครับผมในการเล่นเกมได้ ก็จะมีเกม Valorant อะไรต่างๆนะครับผมส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นทางด้านของเกม Douluo Dalu ซะมากกว่านะครับผมและส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นทางด้านของ Douluo Dalu จะเน้นหน่อยนะ อย่างเช่นตรงนี้ผมก็ทำช่องไว้กับข้อมูลเซิร์ฟจีนนะครับผมตรงนี้เนี่ยเสี่ยวไปมาจะมีทางด้านของน้ำเต้าอะไรต่างๆนะครับผมสามารถมาศึกษาได้ครับคุณอ้นเนี่ยให้ข้อมูลไว้แล้ว สามารถเข้ามาดูได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนะครับผมนั่นก็คือ Discord เข้ามากันเยอะๆนะเอาล่ะเดี๋ยวเรากลับเข้าเรื่องกันเลยดีกว่า โดยวันนี้เนี่ยผมก็จะมาให้ข้อมูลเกี่ยวกับแต้มพรสวรรค์ใช่ไหมล่ะว่าตัวละครเนี่ยมันควรอัพอะไรดี เดี๋ยวเรามาดูกันเลยครับ อันแรกเนี่ยจะเป็นทางด้านของ ATK แล้วก็มี HP crit rate crit damage ครับจะเป็นทางด้านของแบบนี้เลย ถ้าเกิดว่าเป็นแต้มพรสวรรค์ของสายโจมตีว่องไวนะครับผมแล้วก็สายโจมตีหนักนะ จะเป็นรูปแบบเดียวกันครับเห็นไหมแต่ถ้าเกิดว่าเป็นทางด้านของสายควบคุมเนี่ยจะมี ATK HP Speed แล้วก็ Spirit เดี๋ยวเรามาดูกันเลยดีกว่าว่าแต่ละตัวละครเนี่ยควรอัพอะไรดีเดี๋ยวเรามาดูครับเริ่มต้นจากสายโจมตีว่องไวแล้วก็สายโจมตีหนักกันเลยดีกว่า สายโจมตีว่องไวแล้วก็สายโจมตีหนักจะมีเหมือนกันเลยคือ ATK ครับแล้วก็ HP ตรงนี้ 2 ค่านี้ทุกคนคงรู้เนาะก็คือ ATK เนี่ยเป็นพลังโจมตี ถ้าเกิดว่าคุณอยากให้โจมตีแรงๆอัพเป็น ATK ครับและถ้าเกิดว่าคุณอยากให้ถึกๆเนี่ยอัพเป็น HP ครับต่อไปครับช่องที่ 3 ตรงนี้นะครับผมคือ crit rate ต่อไปครับ crit rate crit rate คืออะไร ถ้าเกิดว่าคุณโจมตีไปแล้วเนี่ย damage ยกตัวอย่าง 50 ใช่ปะล่ะเวลาคุณติด critical จะเป็น damage เท่าตัว ก็คือ ถ้าเกิดว่าคุณโจมตีปกติ 50 เวลาติด critical นะครับผมก็จะเป็น 100จะเป็นประมาณนี้เลย โดย critical เนี่ยจะมีอัตราตั้งแต่ 0 ถึง 100 โดยบางตัวละครเนี่ยอาจจะต้องการ crit rate มากกว่านี้นะครับผมอย่างเช่นทางเฉินเดี๋ยวค่อยอธิบาย แต่เรามาอธิบายเรื่องของการติด critical ก่อน ก็คือจะมีทางด้านของ 0 ถึง 100 ถ้าเกิดว่าคุณอยากให้ติด crit แบบ ติด crit ทุกดอกนะครับผมก็อัพเป็น 100 ไปเลยนะ โดยเราจะรู้ได้ไงว่ามันครบ 100 ยังก็มาดูที่หน้าข้อมูลครับ แล้วก็ดูที่ crit rate ตรงนี้เลย ตอนนี้ผมมีอยู่ 136 นะ และผมก็ขอแนะนำไว้เลย ถ้าเกิดว่าตัวละครของคุณเนี่ยไม่ได้ต้องการ critical ผมไม่แนะนำให้อัพเกิน 100% นะครับผมแนะนำว่าให้อัพเป็นประมาณสัก 70-80 อันนี้ก็โอเคแล้วเพราะว่าตัวละคร support ของเราเนี่ยจะมีการ buff cri ด้วยบางตัวละครนะก็ทำการคำนวณดูดีๆจะเป็นประมาณนี้ครับ โดย cri rate เนี่ยจะมีเงื่อนไขหนึ่งนะ ถ้าเกิดว่าเราไม่ติด critical จะมีเพียงแค่ตัวละครตัวเดียวในตอนนี้ครับ นั่นก็คือตัวละครปีปีตง ทักษะที่ 4 วงแหวนสาย 2 ถ้าเกิดว่าเขาเปิดเขตแดนไอสีชมพูตรงนั้นน่ะ มันจะเป็นการต้าน cri resist ครับ นั่นก็คือการต้าน cri rate โดยถ้าเกิดว่ามันต้าน 60%เนี่ย ต่อให้คุณอัพ 100 นะครับผม มันก็จะมีอัตราประมาณ 60%ที่จะทำให้คุณเนี่ยไม่ติด cri ครับ นั่นแหละคือการต้าน critical ต่อให้คุณจะอัพ 100 คุณก็โดนต้านอยู่ดีนะ ในตอนนี้เนี่ยมันมีเพียงแค่ตัวเดียว แล้วก็ส่วนอื่นๆเนี่ยยังไม่มีนะ ดังนั้นมีแค่ปีปิตงเราก็ไม่ต้องไปตกใจ ดังนั้นเนี่ยการติด critical มันติดอยู่แล้วครับ แล้วก็วงแหวนสายนั้นเนี่ยส่วนใหญ่เขาก็ไม่ได้ใช้กันด้วย ต่อไปครับเป็นทางด้านของ cri damage cri damage คืออะไร อย่างที่ผมบอกไปคือ ถ้าเกิดว่าเราโจมตีเนี่ยปกติเรามี 50 ใช่ไหม ถ้าเกิดว่าติด critical ก็จะเป็น101ถ้าเกิดว่าติด cri damage เข้าไปอีก แล้วแต่คุณจะใส่มันก็จะเป็นเวลาคุณติด cri เนี่ยมันจะทำให้ damage มันแรงขึ้นจากปกติ เวลาติด cri เนี่ยมันจะเป็น 100 ใช่ปะมันก็จะเป็น 120 125 อะไรอย่างนี้ มันก็เป็นการเพิ่ม damage ให้ตัวละครนั่นเอง ATK กับ cri damage คือการเพิ่มนะครับผมเพิ่ม damage แต่ทุกคนก็อย่าลืมนะ ถ้าเกิดว่าไม่ติด critical ก็จะไม่มี damage critical ครับ ดังนั้นเดี๋ยวเรามาสรุปกันเลยดีกว่าว่าแต้มพรสวรรค์เนี่ยควรจะอัพเป็นอะไรดี ผมยกตัวอย่างมีเพียงแค่ 2 ตัวครับ จะเป็นทางด้านของถังเฉินแล้วก็เซอร์หลง โดยถังเฉินถ้าเกิดว่าเป็นสายตีกระดูกเราก็จะใส่เป็นสาย 2 วงแหวนที่ 1 ตรงนี้จะมีเงื่อนไขก็คือหาก cri พื้นฐานสูงกว่า 100%ทุก 1%ที่เกินมาจะทำ damage สูงขึ้น ถ้าเกิดว่ามันเขียนแบบนี้เนี่ยแสดงว่ามันต้องการให้เราเนี่ยเพิ่ม cri rate ครับ แต่คุณต้องดูด้วยว่า cri rate คุณเนี่ยต้องไม่เกินเท่าไหร่ ผมเคยบอกไปแล้วว่าไม่เกิน 250%ส่วนคำอธิบายอะไรต่างๆทำไมมันต้องไม่เกิน 250%สามารถดูในคลิปเก่าได้นะครับผมเดี๋ยวผมขึ้นตัว i ไว้ด้านบน เอาเป็นว่าทางเฉินเนี่ยถ้าเกิดว่าคุณใส่วงแหวนสายนี้จะต้องการ cri rate ครับ แต่ถ้าเกิดว่าคุณใส่เป็นสาย 2 ล่ะ แต่ถ้าเกิดว่าคุณ PVP เล่นเป็นสาย 2 ล่ะ แบบนี้เนี่ยมันจะต้องการอะไร โดยทางตัวเกมเนี่ยก็ไม่ได้ระบุนะว่าถ้าเกิดว่าเราปั้น cri rate เนี่ย damage มันจะสูงขึ้นนู่นนี่นั่นอะไรไม่มีเลยนะ ถ้าเกิดว่าไม่มีแบบนี้ให้ทุกคนเนี่ยปั้น ATK หรือไม่ก็ cri damage ก็ได้ครับ ส่วน cri rate เนี่ยอย่างที่ผมบอกไปคือปั้นให้มันติด cri นะ ถ้าเกิดว่าไม่ติด cri ก็จะไม่มี damage critical ตรงนี้ แต่สำหรับผมเนี่ยผมเล่นมานานแล้วเรื่อง cri rate เนี่ยมันมีอยู่แล้วนะครับผมนะทางด้านของตัวละครอัพมาเรื่อยๆมันก็มี ตอนนี้เนี่ยต่อให้แบบไม่ได้อัพ critical มันก็เกินอยู่ดี ดังนั้นเนี่ยจะมีอยู่แค่ 2 ค่าที่ผมอัพในตอนนี้ก็คือ ATK กับ cri damage ครับ และทีนี้ทุกคนอาจจะสงสัยว่า ATK กับ cri damage เนี่ยตัวไหน damage แรงกว่ากัน ผมขอยกให้เป็น ATK ครับนะส่วน cri damage ถ้าเกิดว่ามีตัวอาซึขามา buff cri damage จะดูดีขึ้นมาครับ แต่ว่าไม่ได้ต่างกันมากนะ <laughs> ดังนั้น 2 ค่านี้ต่อให้คุณอัพ ATK เนี่ย damage มันก็ไม่ได้ต่างจากcri damage สักเท่าไหร่ อันนี้ผมลอง test แล้ว แต่ผมได้ทำการลองอยู่อย่างหนึ่งนั่นก็คือแบ่งครึ่งกันครับ อย่างเช่นผมมีแต้มรวมอยู่ที่ประมาณ 185 ใช่ปะผมสามารถอัพค่าพรสวรรค์อะไรก็ได้ได้ 85 ดังนั้นเนี่ยผมจะแบ่งคนละครึ่งอย่างเช่น 90 กับ 92 อะไรอย่างนี้นะครับผมก็แบ่งคนละครึ่งกันนะเดี๋ยวผมแบ่งให้ดูก็ได้อ่ะเผื่อทุกคนงง ตรงนี้ผมมีอยู่ 185 ใช่ไหมผมก็จะแบ่งสัก ครึ่งต่อครึ่งนะ อันนี้ครึ่งต่อครึ่ง damage จะดูดีมากกว่าการที่คุณจะเอาไปลง ATK ล้วนอันนี้ผมลองแล้ว ลองใส่เป็นตามผมดูครับ ก็แบ่งกันคนละครึ่งนะ ไหนอันนี้เหลือประมาณ 101 ใช่ป่ะเราก็เพิ่มไปครับปึ๊บเอาที่มันใกล้เคียงกัน92 อันนี้ 93 โอเค ใกล้เคียงกันแล้ว ดังนั้นเนี่ยเราก็จะเพิ่มตรงนี้ไป crit damage นี่ถ้าเกิดว่าวงแหวนมันไม่ได้ต้องการเราก็เพิ่มกันแบบนี้เลยอ่ะต่อไปครับเป็นทางด้านของตัวละครเสือหลง ตัวละครตัวนี้นะครับผมการอัพแต้มพรสวรรค์ถ้าเกิดว่าคุณเป็นสายตีกระดูก เราจะใช้เป็นวงแหวนสายนี้เนาะโดยวงแหวนสายนี้เรามาอ่านดูเงื่อนไขกันเลยดีกว่า โดยเงื่อนไขของสายนี้เนี่ยหาก crit damage เซอร์หลงสูงกว่า 200%หมายความว่าคุณต้องปั้น crit damage ครับก็อย่าลืมไปปั้นเห็นไหมมันจะเป็นแบบนี้ แต่ถ้าเกิดว่าคุณใส่เป็นสายนี้ล่ะถ้าเกิดว่าใส่เป็นสายนี้เขาก็ไม่ได้ระบุเหมือนถังเฉินเลย หากไม่ได้ระบุแบบนี้ทุกคนอยากจะเอาไปลง ATK crit rate หรือว่า crit damage อะไรก็ได้หมดครับ อันนี้คือง่ายๆนะครับผมทุกคนคงเข้าใจกันแล้วเนาะดังนั้นอย่างแรกของการปั้นตัวละครเลย คือการดูว่าตัวละครที่คุณใช้วงแหวนที่คุณใช้เนี่ยมันต้องการอะไร อย่างเช่นบางตัวเนี่ยอาจจะต้องการ HP ก็ได้ในอนาคตนะ อาจจะมีตัวละครที่ต้องการ HP เพื่อแปลงเป็น damage อะไรอย่างนี้ จบไปแล้วครับกับสายโจมตีว่องไวแล้วก็สายโจมตีหนักนะ ต่อไปเนี่ยเดี๋ยวเราไปดูทางด้านของสายควบคุมสาย support แล้วก็สายแทงกันเลยดีกว่าสายสามสายนี้มันจะเหมือนกัน โดยตรงนี้ครับอัพเป็นอะไรดี อย่างเช่น ATK HP Speed หรือว่า Spirit นี่มันคืออะไร เดี๋ยวอธิบายทีละอันครับ ATK ครับคือ damage นั่นแหละเวลาสาดน้ำไปป๋อจะได้แรงๆอะไรอย่างนี้ แล้วก็ต่อไปเป็นทางด้านของ HP ครับ โดย HP เนี่ยบางตัวละครอาจจะต้องการใช้นะครับผมอย่างเช่นสายแทงต่อไปครับเป็นทางด้านของ speed speed อันนี้เราก็คงรู้เนาะความเร็วในทีมนี่ก็จะเป็นประมาณนี้เลย ถ้าเกิดว่าคุณอยากให้ป๋อเนี่ยมันอยู่ก่อนตรงนี้เริ่ม turn เป็นตัวที่ 2 คุณก็ปั้น speed ครับ คุณสามารถจัดการตัวละครได้ครับ อยากให้ตัวละครไหนเนี่ยมันอยู่ก่อนอยู่หน้าอยู่หลังอะไรอย่างนี้ก็ทำการใช้ speed นี่แหละครับผมเป็นตัวกำหนดนะ ต่อไปครับอย่างสุดท้าย spirit spirit นี่คืออะไร อย่างเช่นป๋อเนี่ยจะมีทางด้านของอัตราการใบ้ใช่ไหมประมาณ 40%ถ้าเกิดว่าคุณปั้นสปิริตเนี่ยมันก็จะช่วยของการเรื่องควบคุมนะครับผมควบคุมได้ดีขึ้นอาจจะเป็นประมาณนี้ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นสาย support ล่ะมันจะเป็นอะไรถ้าเกิดว่าเราใส่ spirit สาย support อย่างเช่น คุณโดนปู่พิษอย่างเช่นในทีมคุณนะ มีปู่พิษคุณสังเกตไหมเวลาทีมที่เจอกับปู่พิษเนี่ยหลงหลงจะเปิดโล่ไม่ค่อยติดทุกตัวนั่นแหละครับถ้าเกิดว่าคุณอยากเปิดติดทุกตัวคุณลองปั้นสปิริตนะครับผมเอ้ยไม่ใช่ดิเอ้ยใช่ถูกแล้วถูกแล้ว <laughs> อ่ะปั้นเป็นสปิริตครับมันก็จะเปิดโล่ได้ แต่ถามว่าคุ้มไหมผมแนะนำว่ามันไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่ดังนั้นนะครับผมสปิริตไม่ต้องใช้ก็ได้นะสำหรับสายอื่นๆ อย่างเช่นตัวละครนิ่งหลงหรือแม้กระทั่งเอาซื้อขาอะไรอย่างงี้เราไม่จำเป็นต้องใช้เนาะเอาง่ายๆว่ามันเหมาะสำหรับสายควบคุมมากกว่าเห็นไหมสายสปิริตอย่างนี้นะครับผมและทีนี้นะครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันเลยดีกว่าว่าแต้มพรสวรรค์ที่ควรอัพเนี่ยมันจะเป็นยังไง โดยทำไมผมถึงอัพป๋อเป็น ATK แทนที่เขาเป็นสายควบคุมใช่ไหมล่ะไปควบคุมเขาแทนที่จะอัพสปิริตทำไมถึงอัพ ATK เดี๋ยวเรามาดูกันเลยครับ ยกตัวอย่างครับเป็นวงแหวน สายหนึ่งนะอย่างเช่นวงแหวนสายหนึ่งคำสาปเทพสมุทรในแต่ละชั้นจะมีการลด Max HP เท่ากับ 50% ของพลังโจมตีพื้นฐาน ยิ่งเรามีพลังโจมตีพื้นฐานเท่าไหร่ มันก็จะทำการลด Max HP มากขึ้นเท่านั้น แต่ถ้าเกิดว่าเราอยากไปเป็นสายใบนะครับผมสาดน้ำใบเรื่อยๆเนี่ยเราก็ใส่เป็นสปิริตก็ได้ แต่ผมจะใส่เป็น ATK ครับเพื่อที่จะไปลด Max HP อย่างที่2ครับถ้าเกิดว่าผมใส่เป็นวงแหวนสายนี้วงแหวนสายนี้จะเป็นการ buff เพื่อนนะครับผมทำให้อัปเกรดพลังโจมตีตาม 35% ของพลังโจมตีที่ปอมีอาจจะเป็นประมาณนี้ครับสาเหตุที่ผมใช้เป็น ATK นะผมไม่ได้เอามาใบ้ครับถ้าเกิดว่าผมอยากให้ใบ้ดีกว่านี้ผมจะอัพเป็นสปิริตนั่นแหละครับผมต้องดูแต่ละตัวละครด้วยแล้วเราก็ต้องการอะไรเราก็อัพตามนั้นครับผมแต่ถ้าเกิดว่าเราเป็นถังซานจักรพรรดิแล้วก็หัวอู่ล่ะเราควรอัพอะไรดีแน่นอนเลยครับสปิริตครับผมเราจะเอาไปควบคุมนะจะเป็นประมาณนี้ครับหรือแม้กระทั่งผมจะยกตัวอย่างอีกตัวหนึ่งครับผมนั่นก็คือตัวละครอัลซือขาตัวละครตัวนี้จะมีการอัปเกรด ATK นะครับผมตามจำนวนของพลังโจมตีออสการ์ถ้าเกิดว่าคุณอยากให้ออสการ์เนี่ย buff เพื่อนแรงๆคุณก็ทำการปั้น ATK ครับนี่จะเป็นประมาณนี้เลย แต่ถ้าเกิดว่าคุณอยากจะเล่นเป็นนิ่งฝึงจื้อหรือว่านิ่งหลงฮิวแรงๆคุณก็อัพเป็น HP อย่างแรกคือดูที่ตรงนี้ก่อนครับก่อนที่จะไปดูที่อื่นนะก็จะเป็นประมาณนี้ครับผมอธิบายไปแล้วขอย้ำอีกทีนะ ATK คือพลังโจมตี HP ก็คือเลือดนะครับผมบางตัวละครเนี่ยที่มันจะใช้เลือดนะครับผมในการที่จะฮิวเพื่อนแรงขึ้นอย่างเช่นนิ่งฝึงจื้อ นิ่งหลงหลงหรือแม้กระทั่งเอาซือขาอะไรเนี่ยมันจะเป็นการฮิวตาม Max HP ส่วนใหญ่ตัวละครเนี่ยจะฮิวตาม Max HP แหละยังไม่มีตัวละครไหนที่ฮิวตาม ATK นะครับผมแล้วก็ส่วน speed เนี่ยเราเอาไว้ปั้นนะอย่างเช่นนิ่งหลงเป็นสายเปิด turn เนี่ยเราก็จะปั้นให้มันสูงๆเพื่อที่จะให้นิ่งหลงเนี่ยมันได้เปิดก่อนเพื่อนแล้วก็เราสามารถจัดแจงตัวละครอื่นๆอย่างเช่นอยากให้ปล่อยซีอยู่เป็นอันดับ2อย่างเช่นนิ่งหลงเปิด turn ปล่อยซีต่อเลยอะไรอย่างนี้เราก็ทำการปั้น speed มาก่อนที่จะเอาไปลงค่าอื่นๆนะต่อไปครับอย่างที่3ถ้าเกิดว่าเราเล่นเป็นสายควบคุมแน่นอนเลยว่าเราต้องปั้นเป็นสปิริตครับเพื่อที่จะควบคุมศัตรูให้ได้ดีขึ้นจะเป็นประมาณนี้โดยทั้งหมดทั้งมวลนะครับผมต้องดูที่ตัวละครด้วยว่าตัวละครของคุณเนี่ยมันต้องการอะไรถ้าเกิดว่าไม่ได้ต้องการอะไรคุณก็อัพตามใจคุณเลยแล้วก็ขอเสริมอีกเรื่องหนึ่งเรื่องสปิริตนะครับผมมันจะมีในตัวของ ถังเฉินก็มีนะอย่างเช่นพวกวงแหวนสปิริตเนี่ยวงแหวนตัวนี้มันก็ยังใส่ได้อยู่เรื่องแหวนสปิริตถ้าเกิดว่าเราใส่ไปแล้วมันมีความสามารถอะไรนั่นก็คือเวลาเราโดนควบคุมนะครับผมก็มีอัตราที่จะ ไม่โดนควบคุมอะไรอย่างนี้แต่ถามว่าคุ้มไหมไม่ครับผมไม่คุ้มนะดังนั้นสปิริตช่างหัวแม่งนะครับผมสำหรับตัวละครสายอื่นๆอ่ะจะเป็นประมาณนี้ครับถ้าเกิดว่าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ไว้ให้ผมด้วยอย่าลืมเข้า Discord ใต้ลิงก์ทิปครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน Goodbye ครับท่านผู้ชม
เพราะมึงก็รู้ว่ากูไม่สนใจใครเพราะว่ากูเอาแต่พี่น้องยัง still you on my way fuck you bitch ว่า p4 กูไปสักทีไอ้สัสเพราะว่าเวลานี้กูจะนอนทุกวันกูทำแต่เพลงเพราะมึง